ไฟระหว่างฮานี่กับโลมาเชนโกได้วันแล้วเหลือแค่สถานที่ โดยล่าสุดนั้นบ๊อบอารัมโปรโมเตอร์ของ Top Rank ได้ให้สัมภาษณ์กับ BoxingScene.com ว่า ไฟระหว่างเดวินฮานี่กับทางวาซิลโลมาเชนโกดูเหมือนจะได้กำหนดการชกในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้แล้ว โดยทางเดวินฮานี่ครองแชมป์โลก WBC WBO IBF และซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นไลท์เวท ถ้าไฟนี้เกิดขึ้นจริง มันจะเป็นไฟชิงแชมป์โลก 4 เส้นของรุ่นไลท์เวท ปัญหาหลักๆก็คือทางเดวินฮานี่ชกให้กับ DAZN ส่วนทางวาซิลโลมาเชนโกอยู่ภายใต้ Top Rank ของบ๊อบอารัมโดยชกให้กับ ESPN แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะตกลงกันในเรื่องการเผยแพร่ภาพได้แล้ว โดยทางบ๊อบอารัมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ไฟนี้ได้ข้อตกลงในทุกๆอย่างแล้ว แต่น่าจะเป็นวันที่ 20 พฤษภาคม หรือเช้าวันที่ 21 พฤษภาคมตามเวลาในประเทศไทย ปัญหาตอนนี้ก็คือจะชกกันที่ไหน จะเป็นที่นิวยอร์กหรือไม่ มันมีปัญหา มันมีการแข่งขัน NBA กับ NHL รอบเพย์ออฟที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นทำให้วันนั้นจัดไม่ได้ ถ้าเป็นที่ลาสเวกัสมันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ หรือจะเป็นที่ตะวันออกกลาง ที่ผมจะให้พวกเขาบินข้ามทะเลไปชกกัน เราน่าจะได้คำตอบในอีก 10 วัน แต่ไฟน่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน บ๊อบอารัมกล่าว แม้ว่าไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าใครจะเป็นผู้ได้สิทธิ์เผยแพร่ภาพ แต่ถ้าหากบ๊อบอารัมเป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องการจัดการแข่งขัน ESPN น่าจะได้สิทธิ์นี้ไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไฟที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ นั่นหมายความว่าเดวินฮานี่ซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม จะต้องเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงถือศีลอดนั่นเอง